สวัสดีค่ะทุกคนก็ไม่ได้เจอกับทิพย์นานเลยนะคะ วันนี้นะคะทิพย์ก็จะมานำสูตรวิธีการทำอาหารนะคะทำแบบว่าให้ได้ทั้งสุขภาพนะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ยังเป็นวิธีการทำอาหารที่ประหยัดต้นทุนมากๆด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ทิพย์มีเมนูอะไรมาฝากค่ะ
ดิบวันนี้นะคะ ก็จะมีผักบุ้งผักบุ้งที่เก็บมาจากสวนนะคะ ทุกคนปลูกเองเลยนะคะ เยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนแต่ทำกินไปหลายวันแล้วนะคะ ไปทำกินได้หลายเมนูได้กินหลายวันด้วยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยทิพย์ก็จะหั่นผักบุ้งนะคะ พอหั่นผักบุ้งเสร็จแล้วเนี่ยทิพย์ก็จะนำผักบุ้งไปแช่ในน้ำนะคะ น้ำเนี่ยให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ผักบุ้งเราเนี่ยไม่ดำเนาะ เสร็จแล้วเราก็แช่พักทิ้งไว้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตั้งกระทะเลยค่ะทุกคน พอกระทะเราร้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันที่ใส่เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวทำอาหารนะคะ แล้วก็จะใส่พริกแกงลงไปด้วยค่ะ ถามว่าทำไมใส่น้ำมันมะพร้าวทำอาหารลงไปคะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีคอเลสเตอรอลที่ต่ำมากๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ทำอาหารในการควบคุมน้ำหนักนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุก พอหมูสุกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ผักบุ้งที่เราแช่น้ำลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ผักบุ้งลงไปเนี่ย ผักบุ้งที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะ ให้นำไปล้างน้ำสัก สองถึงสาม น้ำนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็นำมาใส่ ผักบุ้งจะได้สีไม่ดำเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ พอสุกได้ที่นะคะ เราก็ชิมรสชาติให้อร่อยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนผักบุ้งจะสีไม่ดำ คือน่ากินมากๆเลยนะคะ หมูที่ทิพย์ใส่นะคะ จะไม่ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่หมูเนื้อแดงธรรมดาค่ะ ใส่เนื้อแดงที่ทิพย์ใส่ก็ประมาณ สามสิบบาทนะคะ ทุกคน ใครมีผักอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่ต้นทุนต่ำมากๆ แล้วก็กินได้ตั้งหลายมื้อเลยนะคะ ได้คุณค่าทางอาหารด้วยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยทิพย์ก็จะนำใส่กระปุกห่อไปที่ทำงานนะคะ กินสองเวลาเลยนะคะ มื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันนะคะ ทุกคนในเมนูเดียวกันเนาะ มื้อเย็นของทิพย์นะคะ ทิพย์ก็จะนำถั่วห้าสีที่ต้มแช่ในฟิตเนี่ยมาดัดแปลงทำเป็นกรีกโยเกิร์ตจากถั่วห้าสีนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้คือถั่วห้าสีในหนึ่งถุงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กินได้ประมาณเจ็ดวันเลยนะคะ ทุกคนเฉพาะมื้อเย็นนะคะ แล้วทิพย์ก็จะแบ่งถั่วห้าสีออกมาทำกรีกโยเกิร์ต คือไม่ทำทั้งหมดนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้ากินเมนูเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันจะทำให้เราเบื่อไม่อยากกินอีกต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของโยเกิร์ต โยเกิร์ตที่ทิพย์ใช้นะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันนะคะ ทุกคน ทิพย์จะใส่ลงไปสองถ้วยนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันนะคะ ทุกคน พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็นำไปใส่ช่องฟิตตู้เย็นแช่ค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วนำไปแช่ค่ะ พอตื่นเช้ามาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนคือเป็นกรีกโยเกิร์ตจากถั่วห้าสีคือน่ากินมากๆเลยนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทิพย์ชอบทำกินบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะคะ เวลากินนี่มันจะเย็นแล้วก็มันชื่นใจดีนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็เป็นเมนูมื้อเย็นที่ทิพย์กินแทนมื้อเย็นนะคะ กินในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ให้เราจบมื้อเย็นไวๆจบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ทุกคน ก่อนนอนนะคะ ให้เราชงชาหมี่เฟยดื่มก่อนนอนนะคะ ชาตัวนี้มันจะทำให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่แบบท้องผูกขับถ่ายยากๆนะคะ มันจะช่วยระบายขับถ่ายได้ดีมากๆเลย ลืมลองไปทำตามกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนค่ะ